สวัสดีครับ ผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ FC พี่กุ๊กไก่ครับ สุขุมสุขคนครับพี่น้อง
กำลังซ้อมถ่ายคลิปค่ะพี่น้องกำลัง
ไปใส่มือ
ไปไหว้องค์พระพิฆเนศของสำนักงานค่ะ ว่าจะไปตั้งแต่ เขามาที่แรกนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีโอกาสมื้อนี้เป็นช่วงพักซ้อมพอดี แล้วก็พวกหนูเข้ามาในสำนักงานแล้ว ทีนี้ก็เลยจะพากันไปไหว้องค์พระพิฆเนศค่ะ
อืม
ศาสตร์แห่งการแสดงด้วยค่ะเนี่ย
โอเคครับไปเลยครับไปเลย
พี่ต้องถอดรองเท้าบอก
พอแล้วเนาะ
เดี๋ยววันหลังต้องซื้ออันนี้มาแน่
ขึ้นไปไหว้ขึ้นไปไหว้ทั้งหมดไหม
ไปข้างล่างก็ได้ดอกมั้ง
แล้วแต่ โอเคครับ
อันนี้คือเข้ามาในห้องแล้วนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้หนูน้ำจากคนในเด้อค่ะ กำลังหัดทายกำลังหัดเว้าค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปซ้อมรำก่อนนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามให้ น้องกุ๊กไก่ อภิสราเพชรบันแพงน้ำแน่เด้อค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ